ไผ่แฮ่งแต่ถนอมอยู่ก็มาเขี่ยของกันหมด โอ้ย ตาย นี่คือไผ่เหลืองนะครับ ไผ่เหลืองมงคลนะครับ ที่ตาพลมาปลูกไว้ ทั้งหมดนี่มีอยู่ เอามาปลูกตอนนั้นทั้งหมดนี่ห้าต้นนำกันเลยครับ ห้าต้น ตาพลเอาแขนงมาปลูกนะครับ เป็นแขนงกิ่ง แต่ว่าบ่ได้ตอนเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเอามาแล้วก็มาเสียบเลยนะครับ นี่เป็นบ่ได้ตอนไว้ เป็นลักษณะนี้เด้ เพราะว่าตอนตาพลเอามาน่ะ คือไปแซะแขนงว่าซั่นเถาะ แซะแขนงมาแล้วก็มาปลูกนะครับ ปรากฏว่าห้าต้นนี่เกิดแค่ต้นเดียวนะครับ ก็เลยทำการตอนเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ก็คือไผ่เหลืองมงคลนะครับ แต่บางหม่องก็เอิ้นไผ่เหลืองซางคำอีหยังก็แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นไปเนาะ บางหม่องก็เอิ้นไผ่อินโดจีนอีหยังก็มีเด้ แต่ว่าตาพลว่าเหลืองมงคลนี่ดีแล้วล่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่เขาจะเอาไปปลูกหน้าบ้านอีหยังนี่เนาะ ทีนี้ผลผลิตตรงนี้เนาะ ความคืบหน้าของเขานะครับ นี่ก็คือเขาจะแทงหน่อออกมาทั้งหมดนี่ ทั้งหมดเริ่มแรกเลยนะ ตั้งแต่ตาพลปลูกนี่ก็จะเป็น รู้สึกจะสามสี่หน่อแล้วนะ สี่หน่อ สี่หน่อ แต่พลตัดออกเลย ตาพลทำอันนั้นเลยนะ ตาพลสางกอออกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อที่เห็นนี่คือหน่อที่สาม หน่อที่สาม แล้วก็มาเป็นตัวใหญ่นี่คือหน่อที่สี่ ตัวหน่อที่ห้านี่ก็คือนี่นะครับ นี่เห็นไหม ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นหลายนะครับ เพราะว่าการพัฒนาของเขานี่ขึ้นเยอะเลย หน่อที่ห้า หน่อที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม จะพูดให้เบิ่งชัดๆ เนาะ นี่ หน่อนี่บ่น่าจะเกิดแล้วนะครับ นี่ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเขาน่าจะมีปัญหาเนาะ หน่อนี่ตาพลว่ามีปัญหาแล้วล่ะนี่ เพราะว่าไม่เห็นเขาขึ้นสักทีเลยนี่ เห็นไหม เนี่ย บ่ฮู้ว่าทางด้านล่างนี่ ในโคนนี่เนาะ ด้านล่างโคนนี่ จะเป็นปัญหาในส่วนปลวกหรือหยังบ่ บ่แน่ใจเนาะ ที่เห็นออกจั่งซี้นี่บ่แม่นตาพลเฮ็ดจั่งซี้เด้ เพราะว่าไก่เขี่ยนะครับ ไก่มาเขี่ย โอ้ย เขี่ยของตาพลออกไปหมดนี่ รากเขาจะอยู่ด้านบนนี่ เห็นไหม ถ้าแม่นเฮาฝังเข้าไปลึกๆ เนาะ เฮาฝังเข้าไปอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเรากบ เอาง่ายๆ เฮากบว่าซั่นเนาะ กบเฮาจะเอาพวกเป็นปุ๋ยเปลือก หรือว่าใบของเขานี่นะ หรือว่าจะเป็นแกลบดำนำมาถม เขาก็จะออกรากเลยนะครับ นี่เขาจะออกขยายออกไปแบบนี้เลยเด้ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของไผ่เนาะ ที่ของเขามีส่วนที่เขาขยายฮากแบบเร็วว่าซั่นเถาะ ถ้าเฮากบไว้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็มีหน่อหนึ่งออกมานี่ครับ เฮี้ยงๆ กันเลยเด้นี่ เฮี้ยงกันกับหน่อใหญ่ นี่คือการพัฒนาของเขาที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ หน่อนี่นี่ โอ้ ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ ถ้าอยู่ในที่สมบูรณ์นี่ เขาจะใหญ่แฮงนะครับ มันจะใหญ่มากเลยล่ะ เพราะว่าอีกอย่างไผ่เหลืองมงคลนี่ก็สามารถที่จะตอนในส่วนของกิ่งแขนงนะครับ ตอนในส่วนกิ่งแขนงไปขยายพันธุ์ได้นำ เขาจะใหญ่เนาะ แรกๆ เขาจะบ่ใหญ่เด้ เขาจะอยู่ที่เล็กๆ ตาพลต้องมาทำในส่วนของการสางกอเนาะ อย่างเขาออกมาน้อยๆ ทีแรกนี่น้อยๆ มาพอเห็นหน่อที่สองออกมาปุ๊บ เขาตัดหน่อแรกถิ่ม เขาก็จะใหญ่ พอหน่อที่สองออกมานี่ หน่อที่สองขึ้นมาใหญ่ปุ๊บนี่ หน่อที่สามขึ้นมา ตาพลตัดถิ่มอีก จะเอาหน่อที่สี่ หน่อที่สี่ขึ้นมาปุ๊บ ใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นโผล่หน่อที่ห้าขึ้นมา ตัดทิ้งเลย นี่คือหน่อที่สามนะ หน่อที่สามแล้วก็มาหน่อที่สี่ ตาพลเอาไว้อยู่นี่เนาะ เห็นว่านี่มันจะขึ้นมาในส่วนตรงนี้เนาะ หน่อที่ห้าที่หก มันจะพัฒนาที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตาพลบอกเลยว่าที่ถ้ามันสมบูรณ์นะ ถ้าที่มันสมบูรณ์ มีปุ๋ย มีดินต่างๆ นี่ ทุกอย่างมันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็มันจะพัฒนาไปในตัวของเขาเองนะครับ คืออย่างเหมือนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเหมือนกันนะ ตาพลก็ยังวิเคราะห์บ่ทันได้ดอก แต่ว่าตาก็พยายามเฮ็ดอยู่ เอาในส่วนของไผ่บงหวานน่ะนะ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง แต่มื้อนี้เว้าเรื่องไผ่เหลือง ไผ่เหลืองนี่เขาก็จะมีอะไรคล้ายๆ กันน่ะ กับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เพราะว่าบงหวานเพชรน้ำผึ้งยังตาพลเฮ็ดของเบอร์ 3 อยู่เดี๋ยวนี้ แต่เขาไม่มีรากอากาศ พวกก็พยายามทำให้เขามี แต่ว่ามันก็สำเร็จออกมาอยู่ได้อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะพยายามให้มันมีขึ้นเรื่อยๆ การที่มันมีขึ้นเรื่อยๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ ถ้าเขามันเป็นไปได้ก็คือเราพัฒนาต้นเขานะครับ อันนี้ความเชื่อของตาพลผู้เดียวเด้อ คนอื่นบ่ฮู้ แต่ตาพลนี่ทำแล้วก็วิเคราะห์ไปเรื่อยๆ นะว่า เพราะว่าตาพลบ่ได้ซีเรียสเรื่องธุรกิจแบบว่าทำเพื่อธุรกิจนะ ตาพลเนี่ยทำไผ่นี่ ตาพลเฮ็ดไผ่นี่ เฮ็ดเพื่อวิเคราะห์วิจัยไปเรื่อยๆ อันไหนที่มันค้านอยู่กับหลายๆ คนที่เพิ่นเข้าใจกันอยู่นะ อันนั้นออกไม่ออกรากอากาศ ไม่มีไผ่อันนั้นไม่มีรากอากาศ ไผ่นี้มีรากอากาศ ไผ่นี้เป็น ตาพลยังบ่ทันเชื่อ จนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเอง จนกว่าจะได้ลองตัวเอง โอเคนะ เข้าใจนะครับ ตรงนี้ตาพลชอบเฮ็ดจั่งซี้แล้ว ชอบวิเคราะห์วิจัยอยู่เรื่อยของตาพลเนาะ เรื่องไผ่ใด เรื่องอื่นก็พยายามเหมือนกัน ตาพลก็พยายามเฮ็ดเรื่องอื่นๆ ควบๆ ไปอยู่ เป็นมื้อๆ มาก็อยู่ที่แหละ อยู่ในสวนไผ่นี่แหละ ตาพลก็อยู่ที่สวนไผ่มาเป็ด ก็พยายามเบิ่งอันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ มันเป็นมีความสุขไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ทำแล้วมันมีความสุขนะ ทำแล้วไม่ซีเรียสเรื่องการเงินอีหยังมากมายดอก ตาพลก็ทำอย่างนี้แหละ อย่างไผ่นี่นะ ตาพลเฮ็ดไว้นี่ ไผ่เหลืองนี่ ไผ่เหลืองมงคลอีก ตาพลสิตอนกิ่งแขนง ตอนกิ่งออกมานี่ เพื่อจะให้รากอากาศเขาออก แต่ตอนนี้ก็มีอยู่ว่าส่วนที่ออกก็มี ส่วนที่ไม่ออกก็มี เนี่ย อย่างนี้นะ อย่างลำต้นนี่เนาะ อย่างลำต้นนี่นะครับ ตาพลสิตอนไว้นี่ทั้งหมดนี่ห้าตุ้มด้วยกันนะครับ ห้าตุ้มนี่ถามว่ามีตุ้มไหนที่ออกไหม ตาพลมาสังเกตเช้าสังเกตแลงนะครับ หลังจากอาทิตย์กว่าๆ ผ่านไปแล้วเนาะ ยังไม่มีเลยนะครับ ยังบ่ออกเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งน่ะเป็นหยังยังบ่ออก เพราะว่าในส่วนของนี่คือกิ่งแขนงตรงนี้เนาะ เขาเล็กเกินไปนะครับ เขาเล็กเกินไป แต่ว่ารากอากาศเขาออกเด้ รากอากาศออก แต่ว่ามันเล็กเกินไป แต่ว่ามาเปรียบเทียบกับต้นใหญ่บัดนี้ มาเปรียบเทียบกับต้นใหญ่ต้นนี้เนาะ อย่างต้นนี้ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าเขามีรากอากาศออกเนี่ย ขึ้นมาอีกนิดนึง รากอากาศเขาก็จะออกหลายเด้ รากอากาศเขาก็จะออกเนี่ย เห็นไหม เขาออกเยอะ แต่ว่าตาพลบ่ได้ตอนไง พอขึ้นมาที่เป็นรากอากาศออกเหมือนกันนี่นะครับ คือการพัฒนามันจะแตกต่างกัน ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งรากอากาศออกดี ตาพลว่า เห็นไหม อย่างตัวนี้ประสบผลสำเร็จในส่วนหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะมีรากอากาศออก เนี่ย อันนี้รากอากาศออกเลยนะครับ นี่ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เขาจะออกมาแบบนี้แหละนะ อันนี้พร้อมเลยนะครับ พร้อมที่จะเอาลงกระถาง หรือว่าไปขยายใส่ถุงดำได้เลยนะครับ นี่ เนี่ย อันนี้ตาพลถึงบอกว่าในส่วนของไผ่นี่ ถ้ามันสมบูรณ์เนาะ ตาพลบอกเลยว่าถ้าสมบูรณ์นี่จั่งใดรากอากาศเขาก็ต้องออก เนี่ย บ่จำเป็นต้องเป็นไผ่หยัง ไผ่นั่นไผ่นี่ดอก มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ต่างหาก ตาพลว่าแหละ ตาพลใครจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้เด้อ ตอนนี้ตาพลก็ยังวิเคราะห์วิจัยของตาพลไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหม เขาออกดีด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าแม่นเฮามาตอนตรงนี้เนาะ รากแขนงนี่ นี่โอเคเลยเด้นี่ คนที่บ้าไผ่เท่านั้นนะครับที่ทำได้นี่ ถ้าใครไม่สนใจไม่บ้าไผ่จริงๆ นี่ทำไม่ได้หรอกนะครับ ตาพลบอกเลย ทำได้นิดๆ น้อยๆ ก็ทิ้งนั่นแหละ แต่ว่าตาพลนี่ทำของตาพลไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มพื้นที่นี่แหละนะครับ อันนี้คือไผ่เหลืองมงคลนะครับ ที่ทำได้แล้วก็รู้สึกภูมิใจเจ้าของ หลังจากเฮ็ดมาประมาณ หลายๆเป็น 2 ปี 2 ปีเนาะ ไผ่พวกนี้มาขยายนี่ แล้วก็ภูมิใจที่เรา เมื่อเราเฮ็ดได้เนาะ ที่เฮาผู้เฮ็ดได้ ถึงจะเป็นสวนไผ่เล็กๆ แต่ความภูมิใจเฮาก็มี ที่เฮาสามารถที่เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องปีสวนไผ่เป็น 100 ไร่อะไรประมาณนั้นหรอก มันหลายโพด มันดูแลไม่ไหว อันนั้นคือเราทำธุรกิจแล้วนะครับ เราต้องจ้างคนงานเป็น 20 30 แล้วขนาดนั้นเนาะ แต่ตาพลนี่ใช้แบบคนคนเดียว ดูแลทั้งหมดนี่ 6 ไร่นี่ก็สบายสบาย มีสัตว์เลี้ยง มีหยังอยู่ในนี่ มีโรงสีข้าว มีอะไร โอ้ มันมีความสุขนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ตาพลทำและมีความสุขนะครับ ไผ่นี่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ว่า เออ ตาพลทำมาเด้อ แบบนี้เด้อ ทำแล้วไม่ผ่าน อันนั้นผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน ทำได้หมดเลย แบบนี้สบายใจแล้วก็มีความสุขด้วย เออ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ